นี่ครับ
ห่วนนี้เนี่ย
มิตรภาพเข้าครัว เออทำไมไม่สุกวะ
มันยังเป็นวันจันทร์อยู่ ทุกคน โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ วุ่นวาย
ไม่สุกหรอก
มีน้ำหมูเหรอ
หมู
สุกไหมอ่ะ
ไม่
วันจันทร์อยู่
เฮ้ย
ไม่สุกกับซอยแล้วก็เตาเตาอบ
เนาะ
ง่ายดิ
อืม
หีหมู
เหม็นไหมเนี่ยตุ้งแน่นอนมาลงเมือง
ไม่ไอ้เหี้ย
เอาชิ้น
ไหนฟาร์มไหนฟาร์มไหนฟาร์มลองกินโชว์หน่อยดิครับ
เอาชิ้นเล็กๆไหนไหนไม่
หมู
นี่ไงไม่ถูก
ชิ้นใหญ่เหรอ
นี่มามามา
สุกอะ เนี่ย
สุก
สุกแต่มันไม่เกรียม
มึงจะเอาเกียมทำไมนะ
อ๋อถ้างั้นก็ชันแม่งแบบนี้แหละ
อู้เสียง
อืม
เนี่ยหำหมูมันไม่สุกนะหำหมูอ่ะ
ลองดิต่อ ลองดิอืมเป็นไง
เอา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 นั่นออกด้วยเอาเลือดออกด้วย
ส้ม
กินทั้งวันอะ อย่างแซ่บอะ
ไปรอตอนกินรอตอนกินดีกว่า
อืมทิ้งแม่งไปเลยไอ้เหี้ย
โอเควันนี้เชฟเชฟแม่งหลายคนที่ผ่านเลย
ไปอะไปห้อนห้อน
เรากินรู้ยังไม่ได้กินเลยว่ะ
เอาออกเลย
เขาเว็บใหม่เขาเว็บใหม่ มันไม่ฉุกนะครับน้อง
สุกอยู่
อยู่ฟ้าไปแปดเขาเว็บใหม่
ๆไหนพี่จะลองชิมดูนะครับ อืม
บอกยัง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  โอ้ยอย่าเพิ่งเยอะ
พอแล้วเนี่ยทีเนี้ยไม่ต้องหั่น
ไม่
เออไม่ต้องหั่น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปกินข้าวกัน
อืม ขมไป
ต้มนะ
อืม ข้างในมันขม ที่หีหมูนี่
โอ้ทุเรศนะไอ้เหี้ยนี่เอาเดี๋ยว ไอ้เหี้ย
บอกกันไหมล่ะ
แล้วก็ซิมซิมชิม กูถ่ายแม่งตลอดเวลากู
แบบไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเนื้อยังแข็งไป
ก็เดี๋ยวสิ
สีมันแดงนะคือ พวกประเภทนี้สีมันแดง ถ้ามันสุกไงเรามีกลิ่นขมมัน เห็นไหมล่ะ สังเกตไหม
เอาไม่กินข้าว
ผมแบบ
นะ
ทำไมไม่กินข้าวล่ะ
ไม่ได้กินยา
เป็นยัง
อ๋อจริงๆขมไส้
ใช่
เป็นยัง
ตะกมเลยใช่
ขมขมไส้
กลัวตายแล้วเนาะ
ไส้ขม
เป็นยัง คือต้องกิน ปกติไปกินข้าวเยอะที
อืมไม่กินยา
กินยาไง
ยายัง
ยาปลาร้า
แต่มันขมไม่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 เกี่ยวหรอกอันนี้หรอก แต่จริงๆมันสุกแล้ว
เกี่ยวเกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับหลุด
หมูผมเป็นสีนี้อยู่แล้ว
โอ้ยกว่าไปนี่แม่สู้กับใหม่ซะ
หืม
จำเรื่องไร
หืมเลี่ยนเลยว่ะ
อืม
ไปซุ่มโควิดทั้งหลายเลย
เอาว่านหมูมาขึ้นไปเลยปะ
อืม
ว่านหมูมาขึ้นไปเลยมึง
ตอนเมื่อกี้นะ เป็นไงอ่ะ
อืม
เป็นเดียวเลยอ่ะ
อืม
มันท้องกูละ
อืม
น้ำอืมอร่อยนะฮึ
โอ้ยผมเป็นแน่
เนี่ยเนี่ยผม
ไส้ใหญ่อร่อยที่กูล้างอ่ะ
กูว่า
อืม
กูว่าใส่ใส่กี่พี่อะ
อืม ไอไซออนเนี่ยมันเป็นไส้แก
ถ้าไอ้เฮียเนี่ยขม
อืมเนี่ย
แต่ถ้าไอ้เฮียเนี่ยไม่ขม
เออ
นั่นเหรอวะกูหลงอันแล้วเนี่ยกูลืมหมดละ
อันเนี้ยไม่ขม
อ่ะ
ที่มึงกินเยอะ
อืมแบบนะผม
กูล้างดิ
ไซออนมันไซออนไซออนเป็นไซออนแก
เนี่ย
มันเลยขม
เอาอีกสักหนึ่งนาทีก็พอละ
อันนี้อันนี้ไม่ขมหรอกแต่มันจะมีกลิ่นเล็ก
แต่มึงลองกินหีหมูดูดิมันจะขมไหม
ๆนี่หมูไม่ขมหรอก ทำไมไม่
นี่เลย
ยูซอส ของเขาดี
แม็กกี้ตัวเนี้ยเหมาะกัน
ไหนๆฟาร์มฟาร์มลองจัดสักโบกเลย
รีวิวไม่เป็นเราอ่ะ ตาเกอไม่เห็น
ช่างมันดิ
เขาไม่จ่ายนะ
อ๋อ
ว่าใจลิขสิทธิ์
อ๋อ
เรื่องไม่ได้กูว่า
เขาไม่จ่ายอ๋อเขาไม่จ่าย
ไม่ไม่จ่ายค่ารีวิว หันหน้าหน้าการนี้
นะนะ เข้าปากดิเข้าปากดิเข้าปากดิ
หันการนี้ด้วย ไม่จ่ายค่ารีวิวแล้ว
อืมเป็นไง เค็มปื๊ด
ไม่ค่อยเค็มหรอกหรอ
จุ่ม
โอ้ยโอ้ใส่แบบตัวอะไรเค็มอยู่
นะต่อต่อต่อเอาดิต่อสุดท้าย
อืม
เออ
เนาะ
เป็นไง
ไม่เอาไปลองมาเทียบกันดูเอากับไอ้ตัวนั้น
เออลองดิลองดิไปไป
อ่ะ
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง นี่ซอสแม็กกี้นะ
อ่าอันนี้
เราจะมารีวิว ยี่ห้อกันว่าไหนจะดีนะ
อันนี้กับแม็กกี้ด้วยกัน
แต่แม็กกี้คนละแบบ
ไม่จ่ายกูไม่เอา
อ๋อไม่เอาไม่เอาออกใช่ไหมไม่เอาออกโอเคโอเค
ไม่โฆษณาใครหรอกไอ้เหี้ย
ว่าเด็กติดลิขสิทธิ์ด้วย
ใช่ว่าใช่อย่างนั้นต้องปิดเนอะ ว่างี้โดนลิขสิทธิ์
บางอย่างเขาก็โดนลิขสิทธิ์ยังเพลงอ่ะเพลงไม่ควรจะแบบ
น่าร้องนี่กันเลย
ตัดต่อไป
เมื่อกี้ดังเดิม
ใส่หลายใส่หน่อยว่า
เดี๋ยวกูลองนี่ให้
นี่กูจะแบ่งไว้
<laughs> กูก็เลือกของดีเนาะกูฉลาดเนาะ
มันก็ดีเบิร์ดเลยรสชาติมันก็คือกันนะ
เออกูว่ามันก็ไล่ๆกันแหละแต่แต่ไม่ไม่แต่พูดถึงความเข้มข้นไอ้นี่มันเข้มข้นกว่า
อันนี้จะหอมกว่าอันนี้จะ
อืม
อืมกูแยกไว้
หอม
อ่าอ่าลองลอง
จ้วกจะโดนกัน
เดี๋ยวกูทายไปเดี๋ยวกูทายไป
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้โห
โอ้ อ่าอีกนึงอีกนึงอ่ะกูกูบีบให้กูบีบให้
โอ้
ว้า
นะ
โอ้เข้มปิดเลยเนี่ย
เอาลองดูลองดูของกูตอนนี้ของกูตอนนี้
เค็มดอก
นี่ เป็นไง ได้เราลองกินตอนนี้
ก็เค็ม
บอกให้ได้ด้วยนะมึง
ก็เค็มทำไมหรอ
ไม่เค็มก็เค็มแต่พูด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันก็กินหมดแล้ว
รสชาติแต่ว่ารสชาติมันปรุงดี
แกเลียนแกเลียนมีผักแกเลียนอันนี้เป็นหมูมะนาว
เนี่ยเปรี้ยว เนี่ยเปรี้ยว
เนี่ย เวลาทอดหมูอ่ะ
ใช่
ใส่แม็กกี้อย่างเดียวพอ
ยังเด็ดอะ
แดกไม่ได้
เอ้า
แล้วไม่กินทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
เป็นไง
อืม
คือไหม
อุ้ยอยากให้มันเราเลย
<laughs> ก็มึงไม่กินมันก็อ่ะ
โอ้
<laughs> มีหมูหมูมาแล้วหมูมาแล้ว
แต่เนี่ยมันจะหอมกว่า
กระดอกระดอ
แล้ว
กระดอยต่อนะ
เจ็บตัว
แล้วแต่เขา ไม่สบาย
ถ้าเกี่ยวกับเขาใครละใครเหล่าอะไร
ไอเนี่ยไข่ไข่ดาวอร่อยอร่อยมากจริงอร่อยกว่านี้
ไม่สุก
คนละกี่บาท
ดูดิน่ะ
ไม่ได้แพงกว่ากันหรอกมั้ง
เนี่ยไม่สุกนู่นก็ไม่สุก
ยี่สิบกว่าบาทได้เท่าไหร่นี่แหละ
สุกกันตอนนี้ตอนเดียวตอนนี้ลงแทน
ไม่แต่ ไม่เกี่ยวใครกันได้หนึ่งร้อย
แต่อันเนี้ยเออแต่อันเนี้ยมันเหมาะกับการไข่ดาวไข่เจียว
มารอบสองรอบสองนะครับอืม อืม สวย
มาเลยที่
<laughs> เออก็มาเลย
มันมันมันอยู่ข้างใน
นะ
ไม่คือนะ
ฮะ
ไม่คือ
เนี่ย มึงก็มาบอกกูนะกูใส่ไปแล้ว
มันมันออกมันมันเค็มเค็ม
โหเหี้ยไม่แทบเลยว่ะ
นี่ต้องกินอันนี้
อืม
เพราะมันเลี่ยน
ตัดกัน
อ่ามันจะเลี่ยน อืมกินกันเนี่ยแต่คนนะ เพราะนี่มันเลี่ยน แต่ถามว่ากรอบกรอบไหม
สามดิ สักตอนดิ ทำไมเรียกแล้วเนี่ย
บ่มัก
เอาเนี่ย
ลองลอง
เอามึงประเด็นไหนเนี่ย
บ่มัก
ลองชิมดู
อืมเอาไอ้มึงกรอบมึง
บอกบ่มัก มาคับไม่ได้เลยเหรอ
ง่ายไม่ได้
เออเฮียเลยโอ้ยตัด เอ้ามองแล้วก็เป็นแตกนอกตัว
ไปจบละจบละแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอก